มีแล้วมีแล้ว
สู้หรือเปล่าวันนี้สู้หรือเปล่าเจ๊ง สู้ถึงใส่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่รอ อะไรกับแว่น
เจ๊งจะบอกแห้งเจ๊งเจ๊งจะบอกแห้งเดี๋ยวคันนี้ โอ้ยไปถ่ายรูปได้ปะ
ใจสุดเลย
เจ๋งสามสิบอ่ะเพียงก็ว่าเจ๋งสามสิบ
ผมลงทุนสามสิบไปเนี่ย
อ๋อนึกว่าปั้นสามสิบ โอ้ยนึกว่าปั้นสามสิบแกนั่นวะ
มีตำนานเลยเนี่ย มันเป็นจริงสามสิบเลย
อ่าเรียนที่ตำนานเลย
แล้วแต่เลย สี่สิบอ่ะ มันโอ้เปลี่ยนไปละสิบคนมีแต่บอกเก่งๆ ใช่ไหม ปีหน้าสามสิบเลยอ๋อปีหน้าเราจะเขาว่าแค่แค่แค่ กี่แล้วออกตัวสามเลยสามพัน
สวัสดีครับ ซื้อจักรยานเหรอครับอ๋อสวัสดีครับเดี๋ยวมาปั่นด้วยกันนะครับ อ๋อเห็น ไปแข่งบ่อยอยู่ใช่ไหมครับนี่ครับครับอ้าวสวัสดีครับมากอ๋อ ไอ้รถใหม่สงสัยจะแรงกว่าเก่าด้วยนี่ ใจสู้ด้วยเนี่ย
กับปั่นมาแต่ลื่น
ใจสู้นะ
มาแต่บ่ายสอง
ใจสู้ใจ
มา
มีเหลือไม่กี่ลูกเนี่ยพี่เปียกดูดิมันอยู่ในเครื่องอ่ะไปลบเครื่องออกนึกว่า ไปล้างเครื่องใหม่นึกว่ามันอยู่ใน memory อ่ะนึกว่าอยู่ใน เอส ดี มันไม่อยู่ เอส ดี ดิโอ้ยอย่างซวยเลย หายตามถูกลูกคืนอยู่
อันนี้ของใคร เฮียตรงที่ข้างเหนือเขา
อ้าวสวัสดีครับท่านรอง อ๋อวันนี้ท่านรองก็มาตัวนี้
ซึ่งเขาไล่ไหมนะครับเนี่ย
ฮะ
ผมไล่เปลี่ยนไปนะ
อ๋อ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยครับ
สวัสดีครับเนี่ย
เปียก ว่าจะไปหาอยู่ดิ
มาเดี๋ยวมาหาอยู่ผมกับมาเรื่อยอยู่ได้ล่ะ